คีอานู รีฟส์ นี่คือเรื่องราวเล็กๆของ คีอานู รีฟส์ นะครับที่กลายเป็นอีกหนึ่งตำนาน ที่ทำให้คนทั้งโลกนั้นรักเขามากยิ่งขึ้น ตัวผมเองนั้นเป็นแฟนคลับของ คีอานู รีฟส์ ตั้งแต่หนังเรื่องแรกที่ผมได้รับชมเมื่อสมัยยังเป็นละอ่อนน้อยนั่นคือ My Own Private Idaho ที่เล่นคู่กับ River Phoenix จนปัจจุบันนั้นเขาเป็นดาวค้างฟ้าไปแล้วครับ เดี๋ยวไปชมสกู๊ปน่ารักน่ารักที่จะทำให้คุณยิ้มมุมปาก ได้กับ คีอานู รีฟส์ ครับ
มีนาคมปี สองพันสิบเก้า เรื่องราวเล็กๆ ของ คีอานู รีฟส์ กลายเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ทำให้คนทั้งโลกยิ่งรักเขามากขึ้น ข่าวสารและบทวิเคราะห์ของร้านมายอง มีประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้กับร้านมายอง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ ต่อไปนะคะ และถ้าหากสนใจสินค้าของร้านมายอง สามารถเข้าไปชมและสนับสนุนพวกเราได้ที่หน้าโปรไฟล์ของร้านมายองเลยนะ การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจสำคัญที่จะทำให้ร้านมายองมีพลังในการนำข่าวสารที่น่าสนใจมานำเสนอในรายการต่อไป ระหว่างโดยสารเครื่องบินไปลอสแอนเจลิส เครื่องบินต้องลงจอดฉุกเฉินที่เมืองเบเกอร์สฟิลด์ รัฐแคลิฟอร์เนีย เนื่องจากปัญหาทางกลไก ผู้โดยสารทุกคนตกค้างโดยไร้เที่ยวบินต่อ และไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป ขณะที่ใครหลายคนอาจเลือกหารถส่วนตัว คีอานูกลับเลือกที่จะอยู่กับกลุ่มผู้โดยสาร แต่งตัวเรียบง่ายในกางเกงยีนส์และแจ็คเก็ต จนบางคนแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เขาคือนักแสดงฮอลลีวูดระดับโลก เมื่อสายการบินไม่สามารถหาทางออกได้ คีอานูจึงช่วยจัดการ เขาร่วมกับผู้โดยสารและบริการท้องถิ่น หารถตู้เพื่อเดินทางต่อไปยังลอสแองเจลิส และแทนที่จะเลือกความสะดวกสบาย เขากลับขึ้นนั่งไปกับทุกคน นั่งเบียดเสียดกับกระเป๋าเหมือนผู้โดยสารทั่วไป การเดินทางที่อาจจะอึดอัดในทะเลทราย กลับกลายเป็นทริปที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม คีอานูนั่งด้านหน้า เล่าเกร็ดเล็กๆ เกี่ยวกับเมืองเบเกอร์สฟิลด์ ทั้งตำนานเพลงคันทรี รากทางเกษตร และนักร้องดังอย่างบัคโอเวนส์ น้ำเสียงจากพระเอกจาก The Matrix และ Speed ทำให้ทุกคนฟังอย่างเพลิดเพลิน เขาไม่ได้เก็บตัว แต่พูดคุยกับผู้โดยสารทุกคน ถามสารทุกข์สุขดิบ แนะนำร้านอาหาร และยังร่วมร้องเพลงคลาสสิกที่เปิดจากโทรศัพท์ เสียงหัวเราะและอัธยาศัยของเขาทำให้ทุกคนลืมไปเลยว่ากำลังนั่งอยู่กับซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก ที่สำคัญ คีอานูยังช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ตลอดทาง เขาปลอบใจหญิงสาวที่กำลังจะไปสัมภาษณ์งาน และช่วยชายสูงอายุยกกระเป๋าหนักๆ ความเมตตาและถ่อมตัวของเขาทำให้การเดินทางที่ไม่คาดคิด กลายเป็นความทรงจำอันอบอุ่น เมื่อถึงลอสแอนเจลิส เขาช่วยยกสัมภาระ กล่าวคำอำลาอย่างเรียบง่าย ไม่มีการถ่ายรูป ไม่มีการสร้างภาพ ก่อนจะหายไปในเมือง ทิ้งไว้เพียงเรื่องเล่าที่ตอกย้ำว่า คีอานู รีฟ ไม่ได้เป็นเพียงดารา แต่เป็นมนุษย์ที่เลือกความเรียบง่ายและน้ำใจ เหนือสิทธิพิเศษใด ๆ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ร้านมายองนำมาวิเคราะห์และเล่าให้ฟังกันในวันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ